สวัสดีครับ พบกับรายการ Naviga Toey และนี่คือการเดินป่าไปสู่น้ำตกกองแก้ว ทำเฮีย เย้ ภูมิประเทศ ป่ารกทึบสลับกับเปิดโล่งนะครับ เส้นทาง เป็นหินกรวดเดินง่ายสบายมาก ระยะทาง ศึกษาธรรมชาติของเส้นทางนี้นะฮะมีระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร หรือ หนึ่งกิโลกับอีก สองร้อย เมตร นะฮะ ก็ใช้เวลาเดินประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะฮะ ไป โอ้ย ลมสร้างป่า ลมสร้างป่านะครับ ลมเนี่ย มีปัจจัยในการสร้างป่าก็คือ หนึ่ง ลมทำให้ไม้ใหญ่ล้ม สอง ลมทำให้เกสรหรือพืชพันธุ์ของเมล็ดพันธุ์เนี่ยของพืชชนิดอื่นเนี่ยกระจายไปทั่ว นั่นเป็นที่มาของ ลมสร้างป่า ถ้าไม่มีประสบการณ์ แนะนำว่า หาเจ้าหน้าที่นำทางป่ามานะครับ เพราะว่าเส้นทางอาจจะต้อง หลบหลีกนิดหน่อย เอามา ไป ร่างกายต้องพร้อมถ้าคิดจะมาเดินป่า สองร้อยเมตรแรกไม่เป็นไร ระมัดระวังเกี่ยวกับสะพานหน่อยนะครับ เพราะว่าที่นี่สะพานส่วนใหญ่จะเป็นไม้ แนะนำว่าให้ผู้เชี่ยวชาญเดินนำก่อนเพื่อเช็คความพร้อมของสะพาน สะพานพร้อมมาได้เลยอ้าว
มาถึงนี่แล้วเหรอ
เส้นทางลาดชันโปรดเดินต่ำ นะฮะเดินต่ำเพื่ออะไร เพื่อให้จุดศูนย์ถ่วงน้ำหนักลงสู่พื้น ให้เราแบบไม่ลาดเอียงอะไรเงี้ยตามพื้นนะฮะเพื่อความปลอดภัย ที่ร่มสลับแดด ต้นไม้โบราณ แนะนำว่าที่นี่นะฮะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้วของเขาใหญ่เนี่ย ที่เนี่ยเดินคนเดียวได้นะครับ ไม่ต้องมีเอ่อผู้นำทางนะฮะ แต่ว่าผมเชียร์ว่า หาเพื่อนหรือหาบัดดี้มาเดินด้วยจะดีกว่านะ เพราะว่า บรรยากาศค่อนข้างเงียบ แว่นกันแดดและน้ำเปล่าสำคัญ อย่าลืมพกติดตัวมานะครับ สำหรับเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้วนะครับ ก็ ระยะทางเหมือนไม่ไกลนะ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะฮะ แล้วก็ทางก็เหมือนดีนะฮะ แต่ว่า ก็อยากให้เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับ เตรียมน้องเตรียมน้ำอะไรสักหน่อยจะได้ enjoy กับการเดินนะฮะ แล้วก็ดูฝนฟ้าอากาศนิดนึง วันนี้ผมมาก็อากาศดีครับ เอ่อ แดดไม่แรงนะครับ ฝนไม่ตก แต่ว่าก็มีลมตลอดนะฮะ ก็ทำให้เดินได้อย่างสบายนะครับ ไปเดินกันต่อ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ แปดร้อย เมตรแล้วนะฮะ ก็ ระยะทางมันไม่ได้เหนื่อยครับ แต่ว่าด้วยการที่แบบว่า มันเหมือนลงทางครับ มันจะขึ้นมาก่อนนะตรงที่เราขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ลงลงเรื่อยๆนะฮะ มันเลยทำให้แบบกล้ามเนื้อส่วนหน้าเนี่ย ของขา จะเมื่อยๆหน่อย นะครับ แต่ว่าไม่หนักมากนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยผ่านมา แปดร้อย เมตรเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะ ครับ เรามาลุ้นกันว่าน้ำตกหรือฝนตกนะฮะ เพราะว่าถ้าฝนตกกลางป่าเนี่ยสนุกแน่ ได้ยินเสียงน้ำมาจากฝั่งซ้ายมือแล้วนะครับ อ๋อ ก็ตรงนี้จะมาทะลุบันไดตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็คือทางหลักอะเราเดินมาจากนู่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเราเดินเข้าป่าเลาะมาตรงเนี้ย ก็ได้ได้เดินติดน้ำตกนะ มาทะลุตรงนี้ น้ำตกกองแก้วก็คือตรงนี้นะฮะ ก็ถ้าท่านใดครับขี้เกียจแบบหรือว่าไม่สะดวกนะ เดิน เออพันสองร้อยเมตรอ้อมมาเนี่ย ก็สามารถเดินตัดมาจากฝั่งติดถนนลานจอดรถนะครับ เพื่อมาเข้าตรงนี้นะ นะฮะ แล้วก็มาดูน้ำตกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเดินอ้อม โอเค ไปเถอะ โอเคครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกกองแก้วนะ พันสองร้อยเมตรครับ หนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตร ก็เดินไม่เหนื่อยมากนะครับ ก็ผมใส่รองเท้า หัวเหล็กมาเนาะเลยหนักหน่อยนะฮะ ถ้าผ้าบงผ้าใบเนี่ยคงเดินสบายกว่านี้นะฮะ ก็ทริปเขาใหญ่ครั้งนี้นะครับ ก็คงจบเท่านี้แล้วแหละ วันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ